Oh, Seven, try to be free. Oh, Seven, try to be free. 少し変わ
สวัสดีค่ะ ชื่อกูนิเทศศาสตร์ปีสี่นะคะ เป็น พี อาร์ ค่ายหอค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ รู้ไหมว่าทำอะไร จะมีจะมีเพื่อนร่วมเดินทางของเรานะคะจำนวน เจ็ด คนไปเตรียมค่ายค่ะ รู้ทำไมต้องไปเตรียมค่าย เพราะว่าค่ายเนี่ยกำลังจะเริ่มในอีกไม่กี่วันนี้ ฉะนั้นเราก็ต้องไปเตรียมความพร้อมไปเตรียมกิจกรรม เพื่อให้ชาวค่ายของเราได้มีอะไรให้ทำในช่วงระหว่างอยู่ค่ายนะคะ แต่ในแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาจะต้องไปเตรียมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พูดคุยกันเลยค่ะ
少し変わった景色の中で
พี่แบงค์
特別じゃない
ตั้งกล้องหน่อย
強さを知った。いつか見た夢、どこかで感じた声。
สวัสดีค่ะ ชื่อเดียอยู่วิทยาปีสามค่ะค่ายนี้เป็นโครงสวัสดิการและพยาบาลค่ะ
อ่าฮะคงสวัสดิ์
ค่ะ
ได้ข่าวว่าไปเป็นเป็นหญิงหนึ่งเดียวที่ไปเตรียมค่ายใช่ไหมเอ่ย
ได้ อ่างานนั้นแรกเลยที่ต้องทำก็คือ ตอนลงจากรถไฟปุ๊บเมื่อพอรถไฟไปถึงอุดรปุ๊บก็คือเราจะตรงเข้าไปตลาดเลย ก็คือจะไปซื้อพวกวัตถุดิบสำหรับทำอาหาร มันจะต้องมีเวลาเพื่อสำรวจตลาด หาร้านแก๊สร้านขายน้ำน้ำแข็งอะไรพวกนี้พอค่ายไปลงปุ๊บเราจะได้แบบมีของให้ชาวค่ายได้กินกัน พอไปถึงเวลาจริงๆเราก็จะมีวัตถุดิบให้ชาวค่ายแล้วก็จะให้เขา create กันเองว่าอยากจะทำอะไรในแต่ละวันค่ะ เป็นวัตถุดิบพื้นฐานทั่วๆไปค่ะ ที่ในห้องครัวจะมี เอ่อ
อ่าแล้ว สุดท้ายละมีอะไรอยากฝากถึงชาวค่ายใหม่ไหมอยากเชิญชวนว่าเออคงสวัสดิ์เป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็เหมือนเพิ่งจะสอบเสร็จกันด้วย ก็อย่าเพิ่ง เหมือนเหน็ดเหนื่อยจากการสอบมาก็อย่าคิดว่าไปค่ายก็คิดว่าไปไปพักผ่อนละกันค่ะ ก็ มาค่ายกันเยอะๆแล้วกัน มีอะไรรออยู่เยอะแยะเลย อืมขอบคุณค่ะ
そうじゃない。全てを受け止め、このままこのまま
เดี๋ยว
続くのだろう。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับโครงงานนะคะ นี่ ได้ข่าวว่า ไปกันครบทั้งสามคนเลย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ
ชื่ออาร์ตอยู่วิทยาปีหนึ่งครับ
ชื่ออาร์ตอยู่วิศวะปีหนึ่งครับ
อาร์ตเอ้ยตุลครับวิทย์วะปีหนึ่งฮะ
อ่าค่ะ วัดโครงงานเนี่ย ไปเตรียมค่ายทำอะไรบ้าง
ไปเตรียมให้อาคารมันก็เตรียมแบบปูรากฐานอาคารนะครับพวกวางเสาเทพื้นใส่คานอะไรอย่างนี้รอให้ชาวค่ายไปช่วยเพิ่ม ในสิ่งที่เหลือ
ใช่ อ่า
อ่า
อยากทราบเหตุผลว่าทำไมถึงต้องไปเตรียมการล่วงหน้าถึง สี่ วัน แล้วถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยจะเป็นยังไง
ก็อาคารที่เราสร้างค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นฟิตกล้ามไปเลยครับชาวค่ายฟิตกล้ามไปแบบนี้แบบนี้นะ ฟิตกล้ามไปก่อนเลยฮะ เราก็เลยต้องเตรียมค่ายนานหน่อย ก็ที่เราไปก็มุงหลังคาครับถ้าไม่มีหลังคาเนี่ย ทำงานกลางแดดร้อนมากๆแน่นอนสี่วันนี้ไม่พอด้วยซ้ำละมั้ง
อ่าแล้วมีอะไรอยากฝากถึงชาวค่ายใหม่ไหมอ่ะให้น้องอัด
<laughs> ฮะ
ก็อยากจะให้เตรียมความพร้อมมาให้ดีนะครับ เพราะว่าสภาพบรรยากาศก็น่าจะร้อนหรืออาจจะมีฝนด้วย ก็อยากให้มากันเยอะๆครับ
เรามีของที่ระลึกจากฝ่ายพัดนะคะ มอบให้แต่คงคงงานทั้งสามคนเลยนะคะ
เอาใจของผมไป
泣いたって笑ったって変わらないことがある。
อ้าวพี่น้ำขิงสวัสดีค่ะ
だけど信じた手と手をつないで歩いてく。
อ่าส่งมาส่งใครหรือเปล่า พี่มาส่งใครเปล่าพี่
なん
อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องบุชนะคะ อยู่ฝ่ายสถานที่ค่ะ เป็นเป็นน้องปีหนึ่ง เป็นสตาฟใหม่นะคะ อ่าเดี๋ยวจะลองถาม ถามน้องบุชดูว่า อ่า ฝ่ายสถานที่เนี่ย เตรียมค่ายได้ไปทำอะไรบ้าง
อ๋อครับก็ไปเตรียมค่ายนะครับสำหรับสถานที่คือไป ดูแลแล้วก็ไปเคลียร์สถานที่ที่จะทำค่ายก่อนชาวค่ายไปลงครับ เพื่อที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับ ชาวค่ายที่จะไปทำค่ายสถานที่ต้องดูแลพื้นฐานหมดทั้งว่าน้ำไฟโทรศัพท์ที่นอนที่อาบน้ำดูทุกอย่างเลยครับก็ต้องไปจัดการให้เรียบร้อยเพื่อที่ให้ชาวก่อนชาวค่ายมาลงครับ
อ่ะอยากถามนิดนึงว่าสัญญาณมือถือที่นั่นเป็นไงบ้าง
เอ่อใช้ได้อยู่ครับเห็นพี่ฟองบอกว่าเออสัญญาณมาทั่วดีก็ก็โทรได้เรื่อยๆ
ท้ายแล้ว มีอะไรจะฝากถึงชาวค่ายใหม่ไหม
ครับก็ มากันเยอะๆครับไอ้ที่ลงมาแล้วแม่งไม่ไปที่ผมกลัวจริงๆนะ <laughs> มากันเยอะๆเลยครับผมครับแค่เนี้ยครับ
ค่ะ ขอบคุณน้องบุญมากเลยนะคะ
できるようになれるよ時の中で。だからし。
ทีนี้เราก็มาเจอสตาฟอีกสองคนนะคะ อ่า เดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวแนะนำตัวเลยนะคะ
ชื่อซันวิศวะปีหนึ่งครับฝ่ายสปช
อ่าอ่าพี่กูดอยากถามว่าเนี่ยสปชไปเตรียมค่ายเนี่ยไปทำอะไรบ้าง
ก็ไปทำความรู้จักกับชาวบ้านเพื่อที่แบบเวลาชาวค่ายมาถึงเนี่ยเราจะได้พาชาวค่ายอะไปทำความรู้จักชาวบ้านได้เรียนรู้ประสบการณ์อ่าวัฒนธรรมต่างๆจากชาวบ้านครับ
อือฮึ อ่าแล้ว สงสัยว่าทำไมถึงต้องไปเตรียมค่ายล่วงหน้าถึงสี่วัน
เพราะว่าตอน survey สองเรามีเวลาน้อยเราก็เลยต้องใช้เวลาในการให้ครับ
เราไปไปคราวนี้ก็คือเหมือนเตรียมความพร้อมให้กับ
ชาวบ้าน
ชาวค่ายให้ได้ไปทำกิจกรรม ได้อย่างสนุกสนานอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อยากฝากอะไรถึงชาวค่ายใหม่บ้าง
อยากให้ชาวค่ายมากันเยอะๆ ใครลงไว้ก็มาให้หมดเลยนะ
โอเคขอบคุณมากนะคะ แล้วเราจะมีของเรามีของที่ระลึกมาจากสายพันธุ์นะคะมอบให้แก่สปชทั้งสองคนนะคะนี่ค่ะ
Oh, say to try to be free.
โอเคพร้อมไหม ก็บอกนะ
เยี่ยมหญิงไหมครับพี่เยี่ยมหญิง
บาย
จริงไหมฮะ โอเค
ตูนตูนแบ่งกล้ามหน่อยแบ่งกล้ามหน่อย
寂しさに似た不思議な気持ち
ขอบคุณค่ะ
戸惑いながら流れるように
มีแนวร่วมมาด้วย เย้
思い出すように遠くを見つめたままちっぽけな勇気握りしめこのままこのまま続けるのさ。帰りたい気持ちのままで泣いたって笑ったって変わらないことがある。だけど信じた手と手をつないで歩いてく。
บาโบเชียกะโชโชบาโบเชียโชฮัววิจุฬาลงกรณ์ Can you see ล่ะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอเราเราจะจุฬาค่ายอาสาสมัครของภาคนิสิตจุฬาค่ายอาสาสมัครของภาคนิสิตจุฬา ไทยฮึดไทยฮึดไทยสร้างคน คนฮึดคนฮึดคนสร้างไทย ไทยเหรอ
何だってできるようになれるよ時の中で。だから信じた手と手をつないで歩いてく。